สวัสดีค่ะพี่ต้นไม้พามารับพลังงานแสงแดดนะคะ ดูสิคลองน้ำสวยมากแล้วก็วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเมื่อวานนี้แบบฟ้ามืดครึ้ม โอเค วันนี้ก็จะ พูดเรื่องของ ธรรมชาตินิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของพลังงานแล้วก็เรื่องของ ความคิดความเชื่อนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่พี่ต้นไม้จะพูดถึงนะคะ ทุกๆครั้งนะคะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่แบบว่ามีพลังหรือว่าเป็นคนที่มี กำลังใจเป็นคนที่มีไฟเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั้นก็คือ ให้เรา พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนหลับให้เพียงพอแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีพลังนั้นก็คือการ บอกรักตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะ และวันนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดถึงเรื่อง อะไรนะเมื่อกี้ เรื่อง ความอยากใช่ไหม โอเค ดูกล้องสิความอยาก หลายๆคนก็มีความอยากใช่ไหม อยากนี่มันก็มีหลายอยากนะ สิ่งที่สำคัญของคนเรานั่นก็คือ อยากจะ มีความสุข หลายๆคนก็ตามหาความสุข ความสุขมันเป็นหน้าตาอย่างไร แต่จริงๆแล้วความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัว พี่ต้นไม้ความสุขนั้นก็คือ พี่ต้นไม้ ได้ทำในสิ่งที่พี่ต้นไม้รักพี่ต้นไม้คิดว่ามันเป็นความสุขแล้ว และก็ ความสุขของบางคนนั้นก็คือการที่ได้ ไปเที่ยวที่เราอยากจะไปแล้วก็ มีเงินทองเยอะแยะมากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นก็คือความสุขจริงๆแล้วความสุขนะ มันอยู่รอบตัวเรานี่เอง เห็นไหม เราออกมาดูธรรมชาติเราก็มีความสุขแล้ว ธรรมชาติเป็นอะไรที่ สร้างความสุขให้กับเราความสุข เราสามารถสร้างได้ทุกวันเวลา ถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่มีความสุขนะพี่ต้นไม้ขอแนะนำนะให้เรานู่น มองไปบนท้องฟ้า เสียงนก ต้นไม้ สายน้ำ หลายๆคนนะ ที่เครียดพี่ต้นไม้เห็นนะ ความเครียดนี่จะทำให้เราไม่สบาย บางคนนะเครียดจนแบบไม่อยากเจอผู้คนเลยนะ คือแบบเก็บตัวแล้วก็ ไม่ออกสังคมแล้วก็ เก็บตัวเงียบคนเดียวแล้วทำให้ตัวเอง เจ็บป่วย แล้วชีวิตก็จะ อยู่ใน เขาเรียกอะไร ความมืดมน ทุกๆครั้งถ้าเรารู้สึกเครียดนะคะ ให้เราออกมา รับพลังงานธรรมชาติ ออกมาเดินออกกำลังกาย ไปตรงไหนก็ได้ ตรงที่เรา ไม่เคยไป อาจจะไปช้อปปิ้ง หรืออาจจะไปเดินดูอะไร ให้มันเพลินๆก็ได้ ทุกวันนี้คน เป็นโรคซึมเศร้าเยอะนะ เพราะว่าเครียดกับการ ใช้ชีวิตไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับตัวเอง จัดการกับชีวิตก็ไม่ได้ มีแต่เรื่องที่แบบ ทำให้ปวดหัวแบบว่าเครียดกับงาน เครียดกับครอบครัวอะไรแบบนี้ พี่ต้นไม้เห็นหลายคนนะ ที่แบบเศร้าเลย แล้วก็เขาก็เคยคุยกับพี่ต้นไม้นะ เขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ย เศร้ามาก เพราะว่า คนที่เศร้า บอกตรงนะ เขาไม่เข้าใจตัวเอง และก็ เขาไม่รู้จักตัวเองพอ และก็เขา ไม่เคย จะ มอง เห็นคุณค่าของตัวเอง พี่ต้นไม้จะสรุปคลิปนี้นะคะ คือจริงๆแล้ว ขออภัยนะ คลิปนี้มันอาจจะไม่มีเนื้อหาอะไรมากมาย คือพี่ต้นไม้จะพูดรวมๆ เพราะว่าพี่ต้นไม้พูดทุกครั้งพี่ต้นไม้จะไม่มีสคริปต์นะคะ พี่ต้นไม้ ก็พูดขึ้นมาเลย โอเค พี่ต้นไม้จะพูดถึง คนที่แบบ เขาเรียกอะไร เขาเครียด เขา คิดอะไรไม่ออก เขาคิดอะไรไม่ออก เพราะอะไรรู้ไหม คิดอะไรไม่ออกนั่นก็คือ เขาไม่เข้าใจตัวเอง ทุกครั้งพี่ต้นไม้เคยพูดไว้หลายครั้งหลายคลิป ทุกครั้งถ้าเรา ทุกข์ใจหรือแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของครอบครัวเรื่องอะไรก็ช่างเรื่องของความรักก็ช่าง ให้เราอยู่กับตัวเอง อยู่เงียบๆคนเดียวเลยนะ ปิดห้องคนเดียวแล้วก็ หลับตานั่งสัก5 นาทีทำให้สมองโล่งโปร่งสบาย เราไม่จำเป็นต้อง นั่งสมาธิทุกวันก็ได้ แต่การทำสมาธิทุกวันนี้มันเป็นเรื่องดี เอาแบบว่าเอาง่ายๆเลย ถ้าเราเครียดหรือ นอนไม่หลับหรือยังไงเนี่ย ให้เรา หาเวลาอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองนะ คุยกับตัวเองว่าทำไมเราถึงเครียด หลายๆครั้งหลายๆคนคือ ชีวิตแบบ เจอแต่ การงานที่เร่งรีบ แล้วก็เจอแต่เขาเรียกอะไรความวุ่นวายในชีวิตจนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ก็เลยแบบทางตัน หาทางออกไม่เจอพี่ต้นไม้เคยเป็นนะ เป็นแบบว่าทำแต่งานแล้วก็ ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แต่ พี่ต้นไม้โชคดีนะ ช่วงที่พี่ต้นไม้ไม่สบายนะ พี่ต้นไม้มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็ได้คุยกับตัวเอง แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ เข้าใจในตัวเอง และก็ รู้ด้วยนะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร โอเค ถ้าใครยังไม่รู้ว่า ตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ พี่ต้นไม้ก็จะบอกนะคะ ทุกๆคนบนโลกใบนี้ ทุกๆคน เกิดมาเพื่อ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเอง มีการพัฒนาและก็เจริญเติบโตในสิ่งที่เราอยากจะเป็น สมมติว่าเราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ย เราก็พัฒนาในการเป็นยูทูบเบอร์ การออกมา แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆตอบกลับ มาหาเรา ก็คือ สรุปแล้ว เราให้อะไรออกไป บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำความรู้สึกดีหรือกำลังใจเนี่ย หรือการให้อะไรต่างๆเนี่ย แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ